หมดแล้ว เสียงเท้า
เข้ามาใกล้ๆสิ เออเข้ามาใกล้ๆเออ เข้ามาใกล้ๆไม่ให้ออกมาไกลๆ <laughs> มึง
อะไรนะ
บอกมันเข้าไปเอา มันบอกให้เข้าไปใกล้ๆถ้วยมันจะเข้ามาใกล้ๆฉัน
เพื่อน หมดแล้วเละหมดแล้ว อืม นี่ เดี๋ยว ใส่ปากเองป้าไม่ป้อนหรอกอ่ะ ใส่ปาก
ดึงด้วยดึงด้วยดึง
ดูดดูด
<laughs>
เอาเอาหล่นลูกชิ้นหล่นพ่อลูกชิ้นหล่นแล้ว เอาหล่นแล้วลูกชิ้นเอ้ย
หญิง
สามชิ้นกินเองเว้ยเออแจ๋วอะ
อาจารย์ด้วย
เส้นด้วยเส้นด้วย น้ำ กินแต่น้ำแห้งแล้วเนาะ
ย้ำ
เติมน้ำหน่อย
น้ำแห้ง
ตัวไปเว้ย
อุ้ย อืมหมดแล้วพ่อ หนูไม่กินหรอกเส้นอ่ะเยอะเกิน คีบออก เอาเหลือน้อยๆอ่ะเส้นอ่ะอืม
หมดแล้วหมดแล้ว
ตัวเจ้า
เออหมดแล้ว
ตัวตัวไป
เออ
ตัวไป
อืม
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 ซดน้ำไปซดน้ำอย่าเคาะดิ ซดน้ำ
ออกหมด
อืม
หมด หมดกัน
เอออ่ามีอ้าด้วย
ไปใกล้ๆหน้าไปใกล้ๆเอาหน้าไปใกล้ๆดิลูก
เอาหน้าไปใกล้ๆสิ
หน้าหน้าก้มมา
หน้ามาใกล้ๆเออ <laughs> หมุดหมุด
หมดแล้ว
<laughs> เละ
เด็ก
อะไรอ่ะ
ตัวตด
ฮะ
ตัวตด
สอนตด
<laughs>
เดี๋ยว ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวป้าเอาให้
เดี๋ยว
อ่ะ อืมอืม
เออมือหยิบกินก็ได้วะ
เอาเอาตัว
เออเดี๋ยวนี้ล้างอยู่ เอามือหยิบกินเอออย่าคายมาสิเอา ลุงก็คายไว้เองเก่าแล้วใครจะกินต่อได้เนี่ย ซดน้ำเลยเฮ้ยซดน้ำเลยอ่ะ
เอาตัดเอาตัด
ไม่ต้องตักละ ยกซดเลยยกซดเลยยกซดเลยเออ
เอาตัด
อุ้ยพ่อมึงปะโถเอ้ย
<laughs> มันกระดกจ้ะ
หมดแล้ว
เละแล้ว
หมดแล้ว
เละแล้ว
เจ๊เจ๊
เละเทะ มือขวาสิลูกเอามือขวา เออเอามือขวาเอามือขวา เอาวางก่อนวางก่อนมือขวาหยิบ เอาวางไว้เออมือขวาหยิบมาเออ เอามือขวามือเดียวพอ เอามือขวามือเดียวมือซ้ายไม่ต้อง มือซ้ายล้วงกระเป๋าไว้
ไปปาก
เออ
อึ๊บหืมเก่งเว้ย
เออ
ใครวะ ใครเก่งวะ
นี่วิธีการกินก๋วยเตี๋ยวของปันปันนะ
ครับไอติม
นี่มาขายไอติมแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาไหมครับ
โหยังเช้าอยู่เลยกินกินกินก๋วยเตี๋ยวก็อยู่เลยเนาะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าปังสามหนุน
โอ้โหกิน เอ้าทำไมเปลี่ยน
อ้าวแล้วไม่ได้วิ่งเคอรี่แล้วเหรอ
ไม่วิ่งแล้วครับ
เหรอ
พอดี ออกเพราะมีเหตุนิดหน่อย
อืม
อ๋อ
ทำของหล่นแล้วโจรมาเรียกไปเรียกค่าไถ่
อ้าวเหรอ
เอามีงี้ด้วยเหรอ
เสร็จแล้วพอเคลียร์มันก็คิดว่าเคลียร์ลงตัวแล้วไงที่ไหนได้อีกวันพาพวกมาล้อมน้องผมผมหยุดพอดี
เหรอ โอ้
ก็เลยออกดีกว่า คนดอนไม่ดอนไม่แดง
เหรอ
อืม
โอ้
ตายแล้วเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ เขาก็กลัวเขาอะ
มันเรียกค่าไถ่ได้ไง
ทำของหล่น
เออ
มันเก็บไงเก็บได้อะ
เออเออ
ไอคนเก็บได้อะมาเรียกค่าไถ่ เพราะของนี้มันต้องตรงถึงมือลูกค้า
เออเออโอ้นี่ก็เฮี้ยจ้ะ คนเก็บได้นะ
อืม ก็ไม่รู้ว่ามันแกะไปหรือยังข้างในอาจจะเป็นของที่แบบนั่นหรือเปล่า
เออ
นี่ก็ไม่ไหวหรอก อืม ทำของหล่นแล้วไปเก็บของเขา
ปันไปกินมือขวาลูกกินมือขวาเอามือขวาหยิบเออ เออเอาดิ เอามือวางซ้ายวางก่อนดิปล่อยไว้ก่อนเออมือขวาหยิบเอาแหม มือซ้ายไม่ต้อง มือซ้ายไม่เอาเอามือขวา
ไอ้บ้า
เออมือขวากินมือขวาลูก เออ เอากินเลย
ตักดิตักดิ
ดักได้สาม
เออเอาซดน้ำซดน้
เออซด เออ แอร์ด้วย แอร์ด้วย
ำแห่ยัง <laughs>
โอเคด้วย
เออ
อืมอืม
เส้นด้วยชิ้นเนอะชิ้นด้วย
อืมอืม อืม อืมเข้าปากอืมเก่งเลย อืมกินเองได้แล้วว่ะโตแล้วโตยัง
โตยัง พูดไม่ได้เต็มปาก
แล้วเขามาขายเอ้ยตอนช่วงอากาศเย็น
ฮะ
ๆว่าเขามาขายไอติมตอนอากาศเย็น
นั่นดิ
อาจจะด้วย
ๆโอ้ยเอาน้ำด้วย อิ่มแล้วมั้งกินน้ำอ่ะ
อนุบา
อืมหมดแล้วเหม็นคาวแล้วตาอาบน้ำนอนเลยทีเนี้ยกินอิ่มแล้วอ่ะ เส้นเอาเส้นมาป้าตักเส้นน่ะแต่
ตับ
โอ้โหลูก เอาไปใกล้ๆ ตักเส้นด้วยดิเส้นเข้าปาก <laughs> เข้าป่ะ เส้นเข้าไหมตักเส้นด้วย เอาเข้าปากอึ๊บโอ้โหได้แล้วได้แล้วดูดดูดดูด หมด หมดเลย หมดแล้ว
อย่าเล่นอย่างนั้นสิลูก
มันจะเคลียร์ใส่ในนี่ไง
อืม
เอกไป
อืมเคลียร์ใส่นี่
เออ เอาเบาค่อยๆเดี๋ยวหกหมด
เอาตักตักสิตักสิ เตรียมตาบอกเตรียมอาบน้ำ เตรียมเลยแล้วกินอิ่มแล้วไปนอนอ่ะ กินอิ่มแล้วไปนอนเลยอ่ะ
ตับ
ต้องลวกเลยเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
ซดน้ำแห้งเลยซดแต่น้ำอ่ะ หมดแล้วอ่ะกินก๋วยเตี๋ยวเริ่มหมดแล้ว
ไหนหันมายิ้มกล้องหน่อยดิหันมายิ้มหน่อยดิ
เดี๋ยว
เตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเออก๋วยเตี๋ยว
หันมายิ้มกล้องหน่อยดิหันมายิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้ม <laughs> ยิ้มหรือเสยะ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย <laughs> สดน้ำ อืมเอา
อืม หยดย้อยหยดเยอะ